จะไปไหนล่ะครับ ที่สำคัญนะฮะที่เราสองคนมาวันนี้นะครับไม่ใช่แค่นี้ เรามีเรื่องสำคัญจะประกาศให้ทุกคนทราบครับ
ยังไงยายอุบก็ต้องแต่งงานกับน้องชายฉัน ส่วนคุณน่ะนะ ก็สังวรเอาไว้นะว่า คุณกับฉันเนี่ย มันคนละชั้น ยังไงคุณก็ไม่มีวันชนะน้องชายฉันได้ คุณหัสดิน จำเอาไว้นะ
นี่เดี๋ยว เกมไม่ได้ยาวคุณหมอ อย่าเพิ่งรีบดีใจไป
ปล่อยฉันนะนี่ ปล่อยสิเอาเท้าออกไป เอาเท้าออกไปปล่อยฉันนะ ปล่อยสิปล่อย นี่ปล่อยนะนี่ปล่อยสิ เอาขาออกไป เอาเท้าออกไปปล่อยฉันนะ ปล่อยสิปล่อย คุณจะทำอะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปล่อยโอ๊ยอะไรเนี่ยปล่อยปล่อยจะปล่อยฉันไหมเนี่ย ปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อยไง ปล่อยฉัน จะปล่อยฉันไหมเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณหมอเอา โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
นี่มันเจ็บนะ เฮ้ยนี่จะไปไหนบอกให้หยุดไง บอกให้หยุดไงถ้าไม่หยุดนะ
ไอ้นี่
ผมจะบอกทุกคนให้รู้ ถึงแผนการสกปรกของคุณ
คุณคิดว่าจะมีใครเชื่อพวกจิกกะโลอย่างคุณเหรอ
เอาสิ ถึงคนอื่นไม่เชื่อแต่คุณอุ๋มเชื่อแน่ ทุกคนครับ
นี่ คุณอย่าทำอะไรบ้าๆอย่างนั้นนะ
งั้นก็หุบปากซะ แล้วตามผมมา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
จริงนะคะคุณน้อง วันนั้นน่ะคุณพี่นี่เห็นมากับตาเลยนะคะว่าคุณหมอป่าเนี่ยจูบกับผู้ชายที่หน้าม่านรูด
โอ๊ยปล่อยฉันนะ
นี่บอกให้เงียบไง
ปล่อยฉันสิ
นี่ หุบปากได้แล้ว ทุกท่านครับ ขออภัยด้วยนะฮะที่เมื่อกี้เข้ามาโดยที่ไม่ได้แนะนำตัว ผมอัศดินเอื้องชันครับ เป็นช่างทำส้วมบ้านหมอป่าน ถ้าใครสนใจจะทำส้วมนะฮะติดต่อผมผ่านหมอป่านได้เลย รับรองครับผมจะคิดราคาพิเศษให้ถูกเท่ากับราคาส้วมบ้านหมอป่านเลย
จ๋าบ้าๆได้แล้วนะ
และที่สำคัญนะครับผมฝีมือดีบริการเยี่ยม และผมก็ไม่ได้เก่งแต่เรื่องทำส้วมนะฮะ ใครใช้ผมไปขุดบ่อเอาเสาลงหลุม หรือว่าขึ้นเตียงกับใครเนี่ยได้ทุกคน
คุณหยุดพูดจาเพ้อเจ้อเดี๋ยวนี้นะคุณหัสดิน
จะไปไหนล่ะครับ ที่สำคัญนะฮะที่เราสองคนมาวันนี้นะครับไม่ใช่แค่นี้ เรามีเรื่องสำคัญจะประกาศให้ทุกคนทราบครับ คือเราสองคนนี้นะครับรักกันมากเลยและเราสองคนนี้นะฮะ กำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ด้วยนะครับ
เธอรักที่ตรงไหน เธอรักที่ใจหรือนอกกาย อยากจะรู้จริงๆบอกฉันให้เข้าใจ เธอรักที่ตรงไหน
เธอรักที่ตรงไหน
เธอรักที่ใจหรือนอกกาย